ทำไมรับไม่ได้หรอที่ตัวเองขี้งกอ่ะ เพื่อนขี้งกแบบแกฉันไม่น่ามีเลย
นี่รุดแกพูดแรงเกินไปปะ
ทำไมถึงฉันพูดแรงแล้วแกก็อยากเลิกคบกับฉันเลยเหรอเลิกคบกันเลยก็ได้นะเรื่องแค่นี้เอง
เลิกคบเลยเหรองั้นก็เลิกคบไปเลยฉันก็เบื่อเหมือนกันที่ไม่พูดแบบแกอ่ะรู้ไหมฉันเหนื่อยแค่ไหนต้องมานั่งทวงเงินแกอ่ะ
นั่นน่ะดิ งั้นเอางี้ไหม
ได้ดิ
นี่ทำไมพวกเธอสองคนทะเลาะกันรุนแรงขนาดนั้นน่ะ ทั้งๆที่ว่าเธอสองคนก็เป็นเพื่อนสนิทกันจะตาย
เคยสนิทแต่ตอนเนี้ยเลิกคบไปแล้ว
เฮ้ยถึงขั้นเลิกคบกันเลยเหรอ
ก็ใช่อะดิถ้าเป็นเธออะมีคนมายืมตังค์แล้วมาด่าชอใส่หน้าเนี่ยนะรับได้เหรอ
แล้วมันทำไม
ก็ไม่ทำไมหรอก
แซะแบบนี้ก็ไม่ได้เหรอ toxic ขึ้นมาเลยว่างั้น
ก็ไม่ได้สิการทำแบบนี้แก toxic สุดๆเลย
โอ๊ยหยุด
นั่นหลุดนี่นา ไปทวงเงินดีกว่า รุด เมื่อไหร่แกจะคืนเงินฉันอ่ะ
โอ้ยแกเดี๋ยวฉันคืนเองอะนะ ทำแค่นี้ก็ทวงเก่งจังเลยนะ
เอ้าฉันก็ต้องทวงดิแก ก็มาเลยวันที่แกต้องคืนแล้วว่ะ
โอ้ยก็ฉันไม่มีอ่ะแก เงินแค่นี้ทำไมขี้งกอยู่ได้
ขี้งกอะไรถ้าแกไม่มีอ่ะแกก็มาบอกฉันดีๆดิแต่ดูแกมันพูดว่าฉันดิ
ทำไมรับไม่ได้หรอที่ตัวเองขี้งกอ่ะ เพื่อนขี้งกแบบแกฉันไม่น่ามีเลย
นี่รุดแกพูดแรงเกินไปปะ
ทำไมถึงฉันพูดแรงแล้วแกก็อยากเลิกคบกับฉันเลยเหรอเลิกคบกันเลยก็ได้นะเรื่องแค่นี้เอง
เลิกคบเลยเหรอ งั้นก็เลิกคบไปเลยฉันก็เบื่อเหมือนกันที่ไม่พูดแบบแกอ่ะรู้ไหมฉันเหนื่อยแค่ไหนต้องมานั่งทวงเงินแกอ่ะ
โอ๊ยฉันไม่คิดหรอกว่าแกจะเป็นคนแบบนี้ถ้าฉันรู้ว่าแกเป็นคนแบบนี้นะฉันไม่น่ายืมแกตั้งแต่แรกเลย
ก็ดีแล้วที่คิดได้การที่ยืมเงินคนอื่นแล้วไม่คืนอ่ะ
เอ้าไอ้ตั้นไปไหนมาล่ะ
ก็ไปศาลามา
โอเคไปเข้าเรื่องดีกว่า
ไป
ถ้าฉันรู้ว่าแกเป็นคนแบบนี้นะฉันไม่น่ายืมแกตั้งแต่แรกเลย
ได้ยินเสียงอะไรวะ
เข้าไปดูดิ
ก็ดีแล้วที่คิดได้การที่ยืมเงินคนอื่นแล้วไม่คืนอ่ะฉันไม่ยืมเลย
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
แกเพื่อนแบบนี้ฉันไม่น่ามีเลย
ก็ดีแล้วไงก็เลิกกันไปเลยแก
นี่มันเรื่องทะเลาะกันเหรอ
ทะเลาะกันเรื่องอะไรอ่ะ
ก็รู้แต่ติดเงินฉันเพราะฉันมาทวงอ่ะกลับได้คำพูดแรงๆใส่
แล้วใครใช้มาทวงนะตอนนี้ฉันไม่มีล่ะเลิกคบอ่ะดีอยู่แล้ว
คิดว่าฉันไม่เบื่อมีเพื่อนแบบแก
เฮ้ยเดี๋ยว
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
เดี๋ยวไปทะเลาะกันนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
เกิดอะไรขึ้นวะ
นั่นดิ
เกิดอะไรขึ้นวะ
ก็นั่นดิปกติสองคนเนี้ยก็ดูสนิทกันดีนะ
นั่นน่ะดิ งั้นเอางี้ไหม
ได้ดิ
นั่งด้วยนะ
นั่งเลยนะ
อุ้ยอุ้ย อะไรของพวกแกเนี่ย
เราสนุกเฉยๆอะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ยรำคาญ โอ้ยเกะกะ
เอารุด รุด
ไปได้ก็ดี รำคาญ
อะไรวะ กับอีกแค่ยืมเงินแค่นี้ ทำเป็นโกรธ นี่ก็แค่พูดเล่นๆว่าจะเลิกคบ ดันจริงจังขึ้นมาได้ ช่างเหอะ no สน no care อยู่แล้ว
นี่ทำไมพวกเธอสองคนทะเลาะกันรุนแรงขนาดนั้นน่ะ ทั้งๆที่ว่าเธอสองคนก็เป็นเพื่อนสนิทกันจะตาย
เคยสนิทแต่ตอนเนี้ยเลิกคบไปแล้ว คนอะไรจะจริงจังขนาดนั้น
จริงก็ค่อยๆคุยกันก็ได้นี่เรื่องมันไม่ได้ใหญ่จนถึงแบบต้องเลิกคบเลยนะ
แต่ฉันพูดไปแล้วเลิกคบเป็นเพื่อนก็คือเลิกคบ
ไปก็ดีน่ารำคาญ
ถามจริงดิทะเลาะกับลูกจริงเหรอเนี่ย
ก็จริงดิดูคำพูดดูละ ไม่เห็นใจกันเลย
เธอกับลูกก็เป็นเพื่อนสนิทกันไม่ใช่หรอ
อืมใช่แต่วันเนี้ยไม่ละ
เฮ้ยถึงขั้นเลิกคบกันเลยเหรอ
ก็ใช่อะดิถ้าเป็นเธออะมีคนมายืมตังค์แล้วมาด่าชอชอใส่หน้าเนี่ยนะรับได้เหรอ
เออก็จริง แต่เธอไม่ต้องถึงขั้นเลิกคบกันก็ได้นะ
อืม เหนื่อยใจกับสองคนนั้นจริงเลยอะ
จริง
เฮ้ย กินอะไรอ่ะ ขอกินด้วยดิ
แต่นั่นมันขนมอาน่านะ
ของอาน่าเหรอ
อืม
ไม่กินแล้ว
ไม่กินก็ดีเพราะฉันไม่ได้ชวน
ถึงชวนอ่ะฉันก็ไม่กินหรอก ขนมขี้งกแบบนี้อ่ะกินยังไงก็ไม่อิ่ม
นี่เมื่อไหร่แกจะหยุดแซะฉันวะ
ฉันไม่ได้แซะ มันคือเรื่องจริง
การที่ว่าคนอื่นแบบนั้นแหละเขาเรียกว่าแซะ
ฉันแซะแล้วทำไมให้รู้ตัวซะบ้าง
นั่นไงแกก็แซะอยู่อย่างนั้นแหละ
แล้วมันทำไม
ก็ไม่ทำไมหรอก
แล้วมันทำไมแซะแบบนี้ก็ไม่ได้เหรอ toxic ขึ้นมาเลยว่างั้น
ก็ไม่ได้สิการทำแบบนี้แก toxic สุดๆเลย
โอ๊ยหยุด เดี๋ยวฉันไปเขียบรถเอง รุด ใจเย็นค่อยๆคุยกันก็ได้
ไม่อ่ะ
เธอค่อยๆพูดค่อยๆจากันดิเรื่องแค่เนี้ยไม่จะต้องเลิกคบมันเลย
ฉันบอกว่าเลิกคบ ก็คือเลิกคบ
เอา ลองพูดกันดีๆก่อนไหม
นั่งนั่งนั่งก่อนนั่งก่อน โอเคไหมเนี่ยแก
ไม่โอเคอะแก
แกไปถือสาเลยเรื่องมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
ก็ได้ดิแกกับรุดอะก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งนาน แกก็เข้าข้างกันได้นี่
ไม่ใช่อะไรอย่างนั้น เราอยากให้เธอกับรุดาสนิทกันไงไม่อยากให้ทะเลาะกันเดี๋ยวเสียเพื่อนกันเปล่า
จริงๆฉันก็ไม่ได้โกรธรุดอะไรขนาดนั้นหรอก แต่แกดูรุดพูดดิ ไม่เห็นใจฉันเลยอะ
ไม่เป็นไรแกฉันเข้าใจ ยังไงแกก็ใจเย็นๆหน่อยแล้วกันนะ
บัว รุ้ไม่ยอมใจอ่อนเลยอะ
อาน่าก็เหมือนกันแต่อาน่าก็เริ่มมาใจอ่อนอยู่บ้างนะ
แล้วทำไงสองคนกลับมาคืนดีกันอะ
เอางี้ไหมเราเขียนจดหมายให้สองคนนี้มาเคลียร์ใจกันดีกว่า
เออก็น่าสนใจนะไปหากระดาษใต้โต๊ะกัน
ไปไปไป
เฮ้ยนี่ไงมีพอดีเลย
ว่าอะไรอยู่แก จาก
เอาของรุ่นก่อนดีกว่าจากอาน่า
อาน่า เสร็จละ แล้วก็ของ อาน่าต่อ
ของอาน่าใช่
โอเคเสร็จละอันนี้ของรุ่นเอาไปไว้ในล็อกเกอร์
โอเค
ส่วนของอาน่าก็ต้องไป
โอเคไป
เจอกันที่ศาลา จากรุด
อาน่าอ่านแล้ว
เออคิดว่าเป็นรุดแน่เลย
เออนี่
เห็นไหมเลิกคบฉันไม่ได้หรอก
ไปแล้ว
ขอให้สำเร็จเถอะขอให้สำเร็จไปไป
คนอะไรขี้งกจะตายเรื่องแค่นี้ก็ทำมาจริงจังได้ จดหมายอะไรเนี่ย เจอกัน ที่ศาลา จากอาน่า ไปก็ไป มีอะไร
แกนั่นแหละมีอะไรเห็นนัดฉันมาคุยตรงนี้
ก็ แกนัดฉันมาอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
แกนัดฉันมาตรงนี้
แกนั่นแหละได้เป็นคนนัดฉันไม่ได้นัดอะไรสักหน่อย
ไม่ได้นัดอะไรแล้วฉันจะมาตรงนี้ทำไมแกนั่นแหละเป็นคนนัดฉัน
แกนั่นแหละ
แก
แกเป็นคนนัดแล้วฉันจะรู้ได้ไงว่าใครเป็นคนนัดถ้าไม่ใช่แกเดี๋ยวนะ ถ้าแกนัดฉัน แล้วฉันนัดแก แสดงว่า
จดหมาย
ก็ว่าแล้วทำไมอยู่ๆแกถึงมาคุยกับฉันได้
ฉันว่าต้องเป็นฝีมือเต้นกับบัวแน่เลย
เห็นไหม ถ้าไม่ใช่สองคนนั้นนะ แกคงไม่อยากมาคุยกับฉันหรอก
ต่อให้ไม่ใช่พวกสองคนนั้นน่ะ ฉันก็ตั้งใจจะมาคุยกับแกอยู่ละ
จริงเหรอ คือแก คือฉันขอโทษนะบางทีอ่ะฉันก็อาจจะพูดแรงเกินไปสำหรับแกอ่ะ ฉันก็ไม่ได้ตั้งใจอ่ะแก ฉันอะคิดว่าแกอะเกลียดฉันไปแล้วพูดอะไรไปแกก็ไม่สนใจหรอก
ช่างเหอะแก จริงๆตอนนั้นฉันก็โมโหเหมือนกันอะพอแกพูดอะไรมาฉันก็เลยเอออตาม จริงๆฉันก็ไม่ได้อยากจะเลิกคบกับแกหรอก
ตอนนั้นอ่ะฉันก็ไม่คิดว่าแกจะจริงจังอะไรขนาดนั้นอ่ะ ฉันก็เลยโมโหใส่นะแกฉันขอโทษนะถ้าเราไม่ได้คบกันเองอ่ะ ไม่มีเพื่อนคนไหนมาคบกับเราแล้วนะแกเหลือสองคนอ่ะ
เออว่ะจะว่าไปพวกเราก็มีกันแค่สองคนเองอะเนาะ
เออใช่ เออแกไปเหอะเดี๋ยวครูมาแล้ว
โอ้จริงด้วยว่ะ แต่แกอย่าลืมตังค์ฉันด้วยนะ
เออฉันคืนแน่โอ้
เออ
เดี๋ยวนะ3 2 1เริ่ม
ขี้งกอะไร ถ้าแกไม่มีคืนแกก็เรา ไม่
แกก็
ขี้งกอะไร ถ้าแกมาบอกฉันดีๆอ่ะ ฉันจะไม่ว่าเลย แต่
โอ๊ย ทำไมเพื่อนขี้ ทำไมรับไม่ได้เหรอที่เกี่ยวกับแกไม่น่าทักเลยเห็นไหม ทำไมรับไม่ได้เหรอที่ตัวเองขี้ฮกอ่ะ ขี้ฮกอ่ะขี้ฮกอ่ะ
นี่เมื่อไหร่แกจะหยุดแซะฉันวะ คือมันเห็นหน้าแบบ
เอางี้ไหมเราเขียนจดหมายให้สองคนนี้มาเคลียร์ใจกัน